คุณผู้ชมคะพรุ่งนี้นะคะก็คาดว่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่มีประสบกนิกรจากทั่วทุกสารทิศเดินทางไปสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศนะคะซึ่งก็มีการจัดการจราจรโดยรอบวันนี้ปิดถนนไป ยี่สิบเจ็ด เส้นทางบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงนะคะเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดที่จุดจอดรถรับส่งสะพานผ่านฟ้ากับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ค่ะ
ครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะแจ้งปิดเส้นทางการจราจรโดยรอบสนามหลวงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาและมีข่าวว่าจะมีผู้ได้รับโอกาสเข้าถวายบังคมพระบรมศพต่อหน้าพระบรมโกศในวันแรกเพียงแค่ หนึ่งหมื่น รายเท่านั้นแต่ก็ยังมีประชาชนที่ทยอยเดินเท้าเข้ามาขึ้นรถที่จุดรับส่งที่ทางราชการจัดเตรียมไว้ให้เพื่อเดินทางไปยังสนามหลวงอย่างไม่ขาดสายครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมามีประชาชนจำนวนมากต่างทยอยเดินทางมาที่ท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่สำนักพระราชวังได้เปิดให้ประชาชนเข้าถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แม้เจ้าหน้าที่ตำรวจจะทำการปิดเส้นทางสัญจรพื้นที่โดยรอบแต่ก็ยังมีประชาชนบางส่วนที่ตั้งใจเดินเท้าและมาต่อรถที่จุดรับส่งที่เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมไว้ให้ โดยประชาชนกลุ่มนี้บอกว่าแม้จะเดินทางมาไกลและนานแค่ไหนก็จะต้องมาถวายสักการะพระบรมศพให้ได้และสัญญาว่าจะเป็นคนดีเพื่อตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพ่อหลวงของคนไทย
ตั้งใจมาเคารพศพเคารพพระบรมศพโดยเฉพาะครับผม ก็ ก็เกิดผมก็เกิดมาก็ก็เห็นนะนะเพราะว่าอายุก็สี่สิบกว่าปีแล้วอายุผมก็เห็นพระราชกรณียกิจที่ตามสถานที่ต่างๆนะทุกภาคก็เกิดมาแล้วก็เห็นเลยนะครับ
ก็รู้รู้สึกว่าเราดีใจที่เราเกิดในแผ่นดินนี้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า ถึงแม้ว่าเราจะ อะไรนะเขาเรียกว่าจะทำความดีไม่เท่าท่านนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยในทางทำงานปัจจุบันนะคะแล้วก็นำปรัชญาคติคำสอนของท่านมาใช้ในงานปัจจุบันในการดำรงชีวิตด้วยค่ะ
พระราษฎรของพระองค์ในพระบรมราชพระเจ้าอยู่หัวสามารถที่จะทำได้ทุกคนนะผมมาทุกคนนะครับ อยากให้เห็นบรรยากาศที่ว่า ไม่ได้มาเพื่อแสดงความรื่นเริงมาเพื่อจะถ่ายรูปอะไรอย่างเดียวแต่ว่ามาเพื่อถวายความอาลัยแก่พ่อหลวงของเรานะครับ
สำหรับการจราจรจนถึงขณะนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างดำเนินการจัดการจราจรเนื่องจากถนนหลานหลวงแยกยมราชมุ่งหน้าแยกหลานหลวงมีปริมาณรถหนาแน่นขณะเดียวกันได้ปิดการจราจรและห้ามรถวิ่งเข้าแยกผ่านฟ้าโดยให้รถทุกคันเลี้ยวซ้ายและขวาตรงแยกหลานหลวงทั้งหมด และนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่จุดจอดรถรับส่งสถานีผ่านฟ้าครับช่วงนี้กลับไปที่สถานีครับ